สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแจ๊สแจงนั่งสวีทหวานริมชายหาดล่าสุดสาวแจงได้ออกมาโพสต์ภาพที่ทำเอาแฟนๆฮือฮากันเป็นอย่างมากมายเลยทีเดียวเพราะเจ้าตัวได้เผยโมเมนต์สวีทที่สุดโดยในภาพแจ๊สกำลังบรรจงหอมแก้มภรรยาคนสวยแบบหวานซึ้งเห็นแล้วก็อดที่จะอิจฉาไม่ได้โดยแจงได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าช่วงนี้รักจนหน้าขนลุกงานนี้แฟนๆเขามากดไลค์กันอย่างรัวๆพร้อมกับคอมเมนต์กันอย่างมากมายว่าน่ารักคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าถ่ายแบบนี้ไม่เหมือนแจ๊สเลยนึกว่าใครมาหอมแก้มแจงคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าน่ารักมากชอบคู่นี้แจ๊สแจงแจงแจ๊สคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าหวานหวานเจี๊ยบแสบคอน่ารักที่สุดค่ะชอบมากมายคอมเมนต์ถัดมาบอกว่ารูปนี้น่ารักมากเลยค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าต้องจัดหนักแล้วนะคะคุณแจงขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ